ตายแล้วลืมเอาแป้งมาทำไงดีอ่ะวันนี้ต้องไปออกงานด้วยโทรหาเจ๊ปานดีกว่า
สวัสดีค่ะพี่หมอว่ายังไงคะ
น้องปานพี่ลืมเอาแป้งมาแล้ววันนี้ต้องไปออกงานอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอาไงดีให้ป่านไปซื้อให้ไหมล่ะ
ซื้อให้หน่อย
ได้จัดให้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่หอมมาแล้วมิสทีนมาแล้วค่ะ
Mistine No App Oil Control Powder มันจะได้หรอเจ๊ปาน
ลองก่อนอย่าพึ่งอคติเขามีให้เลือกถึง9เฉดสีเลยนะจะผิวขาวผิวเหลืองผิวสองสีจะผิวโทนไหนก็ได้ หมด
โหละเอียดจังอันนี้แป้งหรือว่าเกียร์รถซุปเปอร์คาร์วะ
ละเอียดจริงเนี่ยหนูเลือกเบอร์ P2 มาให้
โอเคเดี๋ยวลองก่อน เนียนน่ะละเอียดมากเลยอ่ะ จมูกปลอมเนาะต้องหาระวังระวังตอนนี้มีแค่ตาขาวอ่ะที่ไม่ได้ศัลยกรรมตาดำยังทำเลย
ไหนดูซิเนียนนะ
เจ๊ป่านเนียนจริงเฮ้ยดูขุมขนหายเลยอ่ะ
บอกแล้วเห็นไหมว่าเนียนจริง
ขอไปดูก่อนว่าทำไมของเขาทำเนียนจัง เจอแล้ว Mistine No App Oil Control Powder เขามี Exclusive Light Fit Powder ครับ ก็คือแป้งอะอนุภาคเขาเล็กมาก มันก็เลยเนียนไปตามผิวได้ แล้วก็ไม่ดูหนาเกินไปด้วยเห็นไหม แล้วเขาบอกว่าติดทนนานกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย เพราะว่ามีเทคโนโลยี Hybrid Exclusive Treated Base เนี่ยแต่งหน้ามาครึ่งวันยังใสปิ๊งอยู่เลยครับ ติดดีมาก อุ้ยแล้วก็อันเนี้ยน่ารักมากเลยครับ ก็คือมีวิตามิน E แล้วก็สารสกัดจากดอกอเดลไวส์ให้ด้วยก็คือช่วยบำรุงผิวได้ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย ปกป้องแดดได้ด้วยนะทุกคน เพราะว่ามี SPF 30 แล้วก็ PA บวกบวกบวกครับ แป้งเขาเท่าไหร่นะเจ๊ปาน
299เองค่ะ
ฮะถูกมากแล้วก็ดีมากด้วยครับ ดูสิเนียนกริบเลยทุกคน วันนี้ไปงานแบบมั่นใจแล้วครับ